สวัสดีครับ สวัสดีทีเด็ดประจำวันที่ 27 มกราคม 2022 ไปครับสำหรับทีเด็ดคู่แรกเป็นทางด้านทีมชาติญี่ปุ่นเจอกับทางด้านทีมชาติจีน ผลงานล่าสุดที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านทีมชาติญี่ปุ่น ชนะไป 3 นัดเสมอ 2 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติญี่ปุ่น ชนะไป 4 นัดแพ้ 1 นัด ส่วนทีมชาติจีน 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 แพ้ 2 นัด ล่าสุดเป็นการแพ้ญี่ปุ่น 0 ประตูต่อ 1 สำหรับเกมนี้ทีเด็ดมองว่าญี่ปุ่นต่อราคาแพงเกินไปครับ ลุ้นทางด้านทีมชาติจีนดีกว่าครับ ต่อไปเป็นคู่ที่ 2 ครับ ต่อไปเป็นคู่ที่ 2 ครับ ระหว่างทีมชาติอิหร่านพบกับทีมชาติอิรัก คู่นี้ผลงานที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านอิหร่านชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 2 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดทีมชาติอิหร่านชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัด ส่วน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติอิรักชนะ 1 นัดแพ้ 3 นัดเสมอ 1 นัดสำหรับคู่นี้ยังคงเป็นทางด้านอิหร่านน่าจะเก็บชัยชนะได้ครับ ต่อไปเป็นคู่ที่ 3 ครับ ระหว่างทีมชาติ UAE เจอกับทางทีมชาติซีเรีย ผลงานล่าสุดที่เจอกัน 5 นัดหลังสุดเป็นทีมชาติ UAE ชนะไปได้ 2 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 1 นัด ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดทีมชาติ UAE เป็นการชนะ 3 นัด แพ้ 2 นัด ส่วนทางด้าน 5 นัด หลังสุดของทีมชาติซีเรีย ชนะไปเพียง 1 นัด แพ้ไปถึง 3 นัด เสมอ 1 นัดสำหรับทีเด็ดคู่นี้มองว่า UAE น่าจะชนะได้ครับ จบไปครับทีเด็ดประจำวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีทีเด็ดประจำวัน ขอกราบสวัสดีครับ